มาวิเคราะห์ทองในวันพุธที่ 20 ธันวานะฮะ ก็เมื่อวาน ปิดแท่ง day ด้วยแท่งสีเขียวนะครับ แล้วมาดูกัน 4 ชั่วโมงนะฮะ 4 ชั่วโมงได้มีการ นี่คือเมื่อวานนะครับ ได้มีการทะลุไฮตัวเอง คือตรงนี้ เราไปชนแนว QM ตรงนี้นะฮะ ทีนี้แนว QM ก็คือเส้นแดงตรงนี้นะครับ ได้ไปชนแนว QM แล้วทีนี้ แนว QM เนี่ย ได้มีการชนรอบหนึ่งแล้วลงมาถูกไหมย่อมาแล้ว ตอนนี้ 4 ชั่วโมงได้ขึ้นใหม่นะฮะ ซึ่ง วิเคราะห์ว่า มันน่าจะขึ้นต่อวันนี้นะครับ เมื่อวานที่ผมวิเคราะห์ไปว่าถ้าไม่ลง ก็ถ้าเกิดทะลุตรงนี้ มันจะขึ้นนะฮะมันก็พุ่งไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ รอนะครับ1ชั่วโมง 1ชั่วโมงทะลุไฮตัวเอง แล้วค่อยบายนะครับมองว่า ทองมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวผมขีดเส้นให้นะครับ วันนี้แผนคืออย่างนี้ครับ ทองอาจจะลงมา ทองอาจจะลงมานะครับ ลงมาครับ เมื่อไหร่ทะลุไฮตัวเอง ค่อยเข้านะครับ หรือ มันอาจจะ ทะลุเลยนะครับ นี่คือ มองบายนะครับมองบาย มองบาย วันนี้แผนเป็นอย่างนี้นะครับ